มาดูหอมบั่วเลยนะคะนี่ค่ะ ปลูกได้จะ2 เดือนแล้วค่ะ ค่ะอย่างสวยแล้วค่ะแตกกอแล้ว อันนี้อยู่ใต้อันนี้ค่ะมันไม่ค่อยสวยค่ะ หอมบั่วเลย ตรงนี้เป็นหอมแบ่งค่ะตัวนี้ อันนี้หอมบั่วเลยค่ะเนี่ยตัวนี้แตกกอใหญ่ค่ะต้นมันจะใหญ่ค่ะบั่วเลย อันนี้หอมแบ่งค่ะ อันนี้ผสมกันค่ะ มีทั้งบัว หอมแบ่งก็หอมบั่วเลยค่ะ ผสมกัน อันนี้เป็นพันธุ์ดอกหอมค่ะสั่งในเน็ตค่ะหอมดอกค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยสวยไม่รู้เป็นไร หรือมันร้อนไปมั้งคะ หอมดอกค่ะ สั่งมา79 บาท ชอบปลูกหอมชอบกินหอม อันนี้หอมบั่วเลยค่ะเนี่ย ปลูกขายค่ะ ขายกระถางละ100ค่ะแต่ยังไม่ได้ขายเลยค่ะ อันนั้นอีกค่ะเป็นกระถาง สวยมั่งไม่สวยมั่งค่ะ และอันนี้หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่ง หอมแบ่ง อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะเล็กๆโอเคนะคะ